อย่าทำแบบนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีความชำนาญในการดูว่ามะพร้าวมันอ่อนหรือมันแก่ ไม่งั้นนะคะ จะเกิดความผิดพลาดอย่างที่ปอเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะ ปอกับพี่สกลเนี่ยพากันไปตัดมะพร้าวค่ะ มีความหวังว่าจะมีมะพร้าวไว้ทยอยเฉาะกินนะคะ แต่สิ่งที่พบคือแบบนี้ค่ะ หลังจากเราได้มะพร้าวมาแล้วอะค่ะ เราก็ทำการเฉาะแล้วเราหวังว่าเราจะได้มะพร้าวที่ หวานแล้วก็มีเนื้อที่กำลังพอดีที่เราอยากกินนะคะ แต่เพื่อนๆลองดูสิคะ สิ่งที่ได้ ก็คือมะพร้าวที่ไม่มีความหวาน แล้วก็ไม่มีเนื้ออยู่ในนั้นเลยค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้เกิดกับมะพร้าวเพียงแค่ลูกเดียวนะคะ มาค่ะ ปอจะพาเพื่อนๆย้อนกลับไปดูความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เราหวังใจจะออกไปเอามะพร้าวกันนะคะ อากาศดีเนาะ เราก็เตรียมอุปกรณ์ไปค่ะ ด้วยความไม่ชำนาญเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ก็เตรียมไปทั้งหมด3อย่างอย่างที่เพื่อนเห็นนั่นแหละค่ะ
เครื่องมือชิ้นแรกที่พี่สกลใช้นะคะ เป็นตะขอค่ะ แต่ว่าพอใช้แล้วไม่สำเร็จนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้มีดค่ะ ร่วงลงมาแล้วค่ะ ทลายแรก หลังจากนั้นพี่สกลก็หันไป เพื่อจะฟันทลายที่2นะคะ แล้วก็ทลายที่2ก็ร่วงตามลงมาค่ะ พอเข้าไปดูก็พบว่าเหมือนลูกมะพร้าวมันแตกนะคะ ก็เลยลองมาแหวกแหวกดูค่ะ แล้วก็เอาหลอดลองจุ่มเข้าไปนะคะ ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันง่ายจังเลยเนาะพอดูดดูแล้วอะค่ะ น้ำมันไม่หวานค่ะ มันไม่มีความหวานอยู่เลยนะคะ ก็เลยนึกแปลกใจ ก็เอาทลายแรกอะค่ะ ที่เราได้มาก่อนเนาะ ลองมาเฉาะดูนะคะ พอตอนที่เฉาะอะค่ะ ลักษณะของเปลือกมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ย แล้วก็กว่าจะเฉาะได้มันก็หนานะ มีดเด้งตึ้งตึ้งตึ้งเลยนะคะ ไม่เหมือนกับลูกแรกเมื่อกี้ค่ะ ไม่ต้องเฉาะเลยมันตกลงมามันก็แตกแล้วนะคะ แล้วมันก็ไม่หวาน ตอนนี้เราก็มาลุ้นกันว่า เอ๊ะ มะพร้าวลูกนี้มันจะหวานหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นพอแกะออกมาได้แล้วนะ เฮ้ย เนื้อมันแก่อย่างเงี้ยค่ะ เนื้อข้างในมันแก่แล้วพอดูดดูมันหวานค่ะ ดูจากหน้าคนดูดนะคะ หวานเลย ส่วนมะพร้าวที่มันอ่อนนะคะ ปอก็ใช้วิธีมาเฉาะเนี่ยค่ะ แล้วก็มาเทเก็บรวมกันไว้ก่อนนะคะ โดยที่ยังไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรอะค่ะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเห็นคือทลายที่มันเป็นสี ที่เยอะๆทางซ้ายมือค่ะ มันเยอะมากแล้วมันอ่อนทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย ปอก็เอาลองมาเทนะคะ แล้วก็มาเคาะดูนะคะ เกือบทุกลูกเลยค่ะ มันอ่อนหมดเลยนะคะ เราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนาะ เราก็เลยใช้วิธีว่า ถ้างั้นเอามาปอกให้หมดแล้วกัน แล้วก็เอามาเทน้ำเก็บไว้ก่อนนะคะ โดยที่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร แล้วก็เดี๋ยวเนื้อก็คงได้กิน แต่แล้วค่ะ เนื้อก็ไม่ได้กินค่ะ ดูสิขูดออกมานะคะ มันก็ได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองค่ะ วันนี้ปอก็เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆนะคะ ว่าตอนที่เรายังไม่ชำนาญเนาะ เราก็ไม่ควรเอามะพร้าวนะคะ ลงมาทั้งทลายเลยเนาะ เราอาจจะทยอยเอาลงมาทีละลูก2ลูกก่อนนะคะ แต่วันนี้มันเป็นวันหยุดเนาะ ปอก็เลยเอาลงมาทั้งทลายเลย มันก็เป็นประสบการณ์ให้เราอย่างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวต่อไปปอคงต้องหาวิธีดูอะค่ะว่ามะพร้าวที่มัน